มีอะไร มีอะไร <laughs> เป็นไงติ อึ๊บ นา นี่ นี่ กินสดๆ สวัสดีจ้า พามากินส้มตำปลาร้าต่อนจ้ะ แล้วก็ทอดหมูกรอบ นี่คือทอดเองจ้ะ ผักกาดหิน ข้าวเหนียวเหมือนเดิม ไก่กับวุ้นพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิ่งปลาแดกพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ ผักกาดหิน อันนี้ไข่ต้มแล้วจ้ะ อื้อหือ หอม จะให้เบิ่งผักกาดหินพี่น้อง งามงาม เบิ่ง พี่น้องสะออนปะ สวยงามมาก อื้อหือ ลืมเปิดผ้าอบ เดี๋ยวแป๊บนึง ไป ขอตั้งอันนี้ก่อนนะจ๊ะ มีผ้าอบจ้ะ มีอะไร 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 <laughs> ผ้าอบ ผ้าอบ อย่าเพิ่งไป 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 <laughs> เบิ่ง สิได้กินบ่เนี่ย อย่าเพิ่งไป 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 โอ้ย กินสดๆเลยพี่น้อง ได้ตัวเดียวพี่น้อง อึ๊บ คือแกะยากแท้ ตัวใหญ่ติ ตัวใหญ่ติ อึ๊บ นาติโท อื้อหือ เบิ่ง กินสดๆเบิ่ง นี่ นี่ กินสดๆ สำลัก <laughs> กรอบ กรอบมาก บ่ได้ตากแดดเลยจ้ะพี่น้อง หมูกรอบบ่ได้อบ บ่ได้ตากแดด มันก็กรอบเลยพี่น้อง อีเฮ็ดอ่ะ นะ ใส่ลงไปโลดพี่น้อง นี่แซ่บ ไป หมูกรอบ ฝนตกเบิดคืนนี่จะตกอีกแล้ว ว้าย แซ่บ นัวมาก แซ่บ แซ่บมาก อิ่มแล้วจ้า ท้ายคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยจ้า